สวัสดีค่ะ พี่ปรางจาก WeStudyinter นะคะ วันนี้พี่ปรางจะมาบอกว่าเอกสารอะไรบ้างนะคะ ที่ต้องเตรียมไปสัมภาษณ์วีซ่านักเรียนอเมริกานะคะ ไปกันเลยค่ะ อันแรกนะคะก็คือเกี่ยวเอกสารเกี่ยวกับวีซ่านะคะ น้องๆจะต้องไปกรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ในระบบนะคะ กรอกให้เรียบร้อยนะคะ ให้รายละเอียดครบแน่นอนนะคะ ว่าอันเนี้ยเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ confirm ออกมานะคะ confirm มาเสร็จเราก็จะได้ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ใช่ไหมคะ อันที่สองนะคะ น้องๆจะต้องไปเข้าอีกเว็บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ ออกเอกสารใบจ่ายเงินนะคะ แล้วเราก็เอาใบจ่ายเงินนี้ไปจ่ายเงินที่แบงก์กรุงศรีนะคะ น้องๆก็จะได้ใบเสร็จกลับมา แล้วก็เข้าไปนัดหมายอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะได้ใบ confirm นัดหมายออกมา เพราะฉะนั้นจะมีชุดใบจ่ายเงินแล้วก็ชุดนัดหมายนะคะ เป็นอันเดียวกันเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นเอกสารเกี่ยวกับ ไอ ทเวนตี้ ค่ะ พอน้องๆได้รับการตอบรับจากมหาลัยแล้ว น้องๆจะมี acceptance letter นะคะ อย่าลืมเอาไป แล้วก็ ไอ ทเวนตี้ นะคะ ก็เซ็นชื่ออะไรให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เอา ไอ ทเวนตี้ นี้ไปจ่ายเงินในระบบ SEVIS ไอ ไนน์ โอ วัน นะคะ สามร้อยห้าสิบ เหรียญน้องๆ ก็จะได้ใบเสร็จออกมาค่ะ แล้วก็เอาไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มของการขอวีซ่านะคะ เอกสารเกี่ยวกับวีซ่า มาถึงเอกสารส่วนตัวนะคะ ก็คือ transcript ใบจบนะคะ แล้วก็เอกสารเกี่ยวกับที่เรา test ภาษามานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอล หรือ TOEFL หรือ Duolingo นะคะ ก็เตรียมไปนะคะ ส่วนเอกสารสปอนเซอร์เนี่ยสำคัญเช่นกันก็คือเอกสารใบรับรองการทำงานนะคะ หรือใบรับรองบริษัทนะคะของสปอนเซอร์ของเราเนาะ แล้วก็เอกสาร statement หรือ bank guarantee นะคะ ที่เป็นยอดเงินสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็เตรียมไปให้เรียบร้อยนะคะ เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ในการที่เราไปเรียนครั้งนี้ ที่สำคัญอย่าลืมเตรียมเงินไปด้วยค่ะ ถ้าน้องๆวีซ่าผ่านแล้วนะคะ น้องๆจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งสามารถจ่ายทั้งบัตรเครดิตก็ได้ หรือว่าจ่ายเป็นเงินสดก็ได้นะคะ แล้วก็มักพลาดอีกเรื่องหนึ่งก็คือรูปถ่ายค่ะ บางทีรูปถ่ายไฟล์เราไม่ชัดใช่ไหมคะ เขาจะขอรูปถ่ายตัวจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมรูปถ่ายตัวจริงไปด้วยนะคะ สักสองรูปนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมเตรียมตัวตัวเองด้วยนะคะ ซ้อมวีซ่านะคะ การถามตอบพกความมั่นใจไปให้เต็มที่ค่ะ ตอบให้ตรงคำถามนะคะ กับที่เรากรอกเข้าไปใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ อันนี้คือเคล็ดลับค่ะในการเตรียมตัวขอวีซ่านักเรียนอเมริกาค่ะ จาก WeStudyinter